สวัสดีจ้า มาพบพ้อกับซ้อเก๋แซ่บบักคักทำกินทำขายสร้างรายได้อีกคือเก่านะคะสำหรับมื้อนี้นะคะซ้อเก๋ก็สิพาไปเฮ็ดเมนูทำกินหรือสร้างรายได้คือเก่านะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ เสนอเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวคลุกหรือว่าก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ เออที่แบบมื้อนี้นะคะก็จะพาไปเฮ็ดแบบกล่องละ ยี่สิบ บาท หรือว่า สามสิบ บาทนะคะ แล้วแต่ผู้ใดจะประเมินราคาแบบใดเนาะเพราะว่าบางพื้นที่ก็แบบซื้อของมาก็อาจจะบ่ราคาส่ำกันนะคะกับที่ซ้อเก๋เฮ็ดก็จะประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ บาท หรือ ยี่สิบห้า บาทนะคะจากผู้ใดว่างงานก็ลองเอาเมนูนี้นะคะ เข้าไปลองทำขายเฮาบ่สามารถอ่าเฮาบ่มีหน้าร้านก็ได้นะคะ แต่เฮาสามารถทำรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำเลยนะคะก็ลองเอาเมนูไปนี่ไปพิจารณาหรือว่าไปเฮ็ดลองเบิ่งกันได้นะคะ ลงทุนหน่อยนะคะ ได้ได้กำไรหลายแน่นอนนะคะ ก็ลองเอาไปทำตามกันได้จ้าจ้าไปเบิ่งที่ทำและส่วนผสมกันเลยจ้า
จ้าก็มาเบิ่งส่วนผสมของตัวซอสกันเลยนะคะ ส่วนผสมของตัวซอสของเรานะคะ ก็จะมีนะคะ ซอสพริกนะคะ ซอสพริกสิบช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวสิบช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็เป็นน้ำส้มสายชูนะคะสิบช้อนโต๊ะคือกันจ้า น้ำตาลทรายนะคะเจ็ดช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็จะเป็นซอสหอยนะคะ ซอสหอยนางรมสิบช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นซีอิ๊วดำหวานนะคะสิบช้อนโต๊ะจ้า จ้า ส่วนผสมของเฮาอ่าของซอสของเฮานะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ จ้า แล้วก็ส่วนผสมอีกตัวหนึงนะคะ ที่เฮาจะเอานำมาใส่มื้อนี้นะคะ ก็จะมีเส้นนะคะ เส้นจะเป็นเส้นเล็กนะคะ ที่ซ้อเก๋ใส่มื้อนี้นะคะ จะเป็นเนื้อหมูนะคะ หมูบดนะคะร่วนสุกแล้วนะคะ หรือว่าผู้ใดจะเอาเนื้อเป็นชิ้นก็ได้จ้า แล้วก็จะมีถั่วดินนะคะ ถั่วลิสงขั่วนะคะตำหยาบจ้า แล้วก็จะเป็นกระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็จะเป็นลูกชิ้นลวกนะคะ จ้า ผู้ใดจะเอาแบบเนื้อแบบเป็นบดก็ได้หรือว่าชิ้นก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีโหระพานะคะ แล้วก็เป็นคะน้าลวกนะคะมื้อนี้บ่มีผักบุ้งนะคะเลยเอาคะน้าแทนนะคะ แล้วก็จะมีต้นหอมนะคะ แล้วก็หอมป้อมจ้าซอยนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีประมาณนี้จ้าเราก็ไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า จ้าขั้นแรกเราก็จะมาเฮ็ดตัวซอสกันก่อนนะคะเราก็จะใส่น้ำตาลลงไป แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำนะคะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ ตามไปด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยซอสพริกนะคะ แล้วก็น้ำส้มสายชูนะคะ ใส่ทั้งหมดร่วมกันเลยนะคะ คนให้ คนให้ส่วนผสมละลายเลยจ้า พอส่วนผสมละลายนะคะ เราก็เปิดไฟขึ้นเลยจ้า จ้า พอเราต้มกวนมาสักพักนะคะ ความหนืดก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อ่า ความเหนียวของซอสของเรานะคะ ก็จะเอาประมาณนี้นะคะ จ้า ตอนนี้เราก็สามารถชิมรสชาติได้นะคะ ถ้าบ่มักรสชาตินี้สามารถเพิ่มได้เลยจ้า แล้วก็กวนไปสักพักนะคะ เหนียวประมาณนี้เราก็จะพักไว้ให้เย็นเลยจ้า แล้วก็มาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนของการลวกเส้นนะคะ เราก็จะค้างน้ำให้เดือด แล้วก็สิใส่น้ำมันไปจักสองทัพพีนะคะ เพื่อบ่ให้เส้นติดกันนะคะ เออ จากกระเพาะหม้อเดือดนะคะ เราก็จะใส่เส้นของเราลงไปเลยนะคะ ลงไปลวกสักแป๊บหนึ่งนะคะ คนให้เส้นสุกทั่วถึงนะคะ จ้า ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ก็เอามือจับเบิ่งถ้านิ่มๆก็แสดงว่าสุก เราก็ตักขึ้นเลยจ้า เดี๋ยวลวก ลวกโดนบ่ได้นะคะ เออ จ้า พอเราลวกเส้นก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะเอาซอสของเรานะคะ มาราดเลยนะคะ ตักซอสใส่ตามความต้องการของเราเลยนะคะ เรามักเค็มเราใส่เค็มเลยจ้า จ้า แล้วก็ตามด้วยพริกนะคะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเลยนะคะ ถ้าลูกค้าสั่งเผ็ดก็คือเฮ็ดเผ็ดไปเลยนะคะ อ่า ซอกี้ก็จะเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่เผ็ดลงไปอีกได้เลยจ้า คนให้ส่วนผสมให้เข้ากันเลยจ้า คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้ายังบ่ทั่วเราก็ตักราดขึ้นอีกได้จ้า อ่า ก๋วยเตี๋ยวคลุกของเรานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปจัดเสิร์ฟกันเลยจ้า จ้ากระทะเราทำขายนะคะ เราก็จะใส่กล่องประมาณนี้นะคะ จ้า แล้วก็จัดผักนะคะ จัดกล่องนะคะ เพื่อจะไปส่งลูกค้ากันเลยจ้า ผักนะคะ ตามความชอบเลยนะคะ เรามักผักอันใดเราก็จัดเข้ามาเฮ็ดเป็น อ่า ผักกินกับได้เลยนะคะ หรือว่าผักตกแต่งเลยเด้อจ้า จ้าก็ใส่ผักประมาณนี้นะคะ ใส่ผักเสร็จนะคะ ก็ตามด้วยเส้นเลยนะคะ เราก็จะเอาเส้นลงมา อ่ะ ใส่ในกล่องเลยจ้า ที่ซอกกี้เฮ็ดก็จะประมาณกล่องละยี่สิบนะคะ ยี่สิบห้าบาทนะคะ เส้นนะคะ ถ้าเส้นเล็กก็ ก็จะมีความเหนียวหรือติดกันอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าสั่งปุ๊บเราก็สามารถเฮ็ดได้เลยนะคะ อย่าเฮ็ดไว้นะคะ ถ้าเฮ็ดไว้เดี๋ยวเหนียวติดกันก็เดี๋ยวก็บ่แซ่บนะคะ เดี๋ยวจะเสียลูกค้าได้จ้า ก็ตามด้วยผักคะน้านะคะ ผักคะน้าที่เราลวกไว้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาใส่คือกันจ้า จ้าก็จะตกแต่งประมาณนี้นะคะ ใส่ของทุกอย่างลงไปให้ครบเลยจ้า ตามด้วยลูกชิ้นนะคะ ถ้าผู้ใดมีส่วนผสมอย่างอื่นนะคะ สามารถเอามาดัดแปลง อ่า ออกจากคลิปซอกี้ก็ได้จ้า จ้า แล้วก็ตามด้วยหมูบดนะคะ ผู้ใดบ่มักหมูบดนะคะ สามารถใส่เป็นหมูชิ้นได้จ้า จ้าก็ตามไปด้วยนะคะถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงที่เฮาคั่วแล้วก็เฮามาตำหยาบนะคะใส่ลงไปนำนะคะ จ้าแล้วก็ตามด้วยหอมเจียวหรือว่ากระเทียมเจียวนั่นล่ะเออกระเทียมเจียวนะคะใส่ลงไปเลยจ้า จ้าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยจ้าก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวคลุกของเฮานะคะก็ลองเอาไปทำกินหรือว่าทำขายกันได้เด้อจ้า จ้าก็มาถึงขั้นตอนการชิมกันนะคะ จ้าเฮามาชิมกันเลยนะคะ อืมเส้นเหนียวนุ่มนะคะรสชาติแซ่บบักคักนะคะลูกชิ้นก็แซ่บนะคะ สูตรนี้แซ่บบักคักนะคะก็จะมีความเปรี้ยวหวาน แล้วก็นัวนะคะก็ลองเอาไปทำตามกันได้เลยนะคะแซ่บบักคักจ้า ถ้าผู้ใดว่างงานนะคะก็อยากแนะนำนะคะให้เอาลองอาชีพนี้นะคะหรือว่าเมนูนี้นะคะลองไปทำเงินกันได้นะคะ จ้าก็ขอบคุณการติดตามนะคะขอบคุณการรับชมมากๆเลยนะคะจ้าถ้าเราจะไปแพ็คส่งลูกค้าเราก็ปิดกล่องแล้วก็ไปส่งลูกค้ากันเลยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ผู้ใดที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆกันทุกคนนะคะแล้วพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า